หนึ่งประเด็นที่มีการพูดถึงกันค่อนข้างเยอะในช่วงนี้ในโลกออนไลน์ก็คือข้อเสนอของพรรคก้าวไกลในฐานะแกนนำในการจัดตั้งรัฐบาลขณะนี้ว่าอยากจะให้มีจำนวนธนาคารพาณิชย์ในประเทศไทยเพิ่มมากขึ้นกว่าเดิมครับเพราะเชื่อว่าจะมีการแข่งขันและก็จะทำให้ผู้บริโภคได้ประโยชน์จากการแข่งขันที่เกิดขึ้นฝั่งธนาคารแห่งประเทศไทยในฐานะที่เป็นคนกำกับดูแลเรื่องนโยบายการเงินแล้วก็การดูแลสถาบันการเงินก็บอกว่าพร้อมที่จะหารือกับทางทีมเศรษฐกิจของพรรคก้าวไกล เพื่อที่จะพิจารณาความเป็นไปได้ในเรื่องนี้พร้อมๆกันนะครับคุณสุวรรณีเจษฎาศักดิ์ผู้ช่วยผู้ว่าการสายกำกับสถาบันการเงินธนาคารแห่งประเทศไทยพูดถึงกรณีที่พรรคก้าวไกลเสนอให้มีการเพิ่มจำนวนธนาคารเพื่อให้เกิดการแข่งขันและก็เป็นประโยชน์ต่อลูกหนี้ในแง่ของเรื่องดอกเบี้ยนะครับโดยบอกว่าการเพิ่มจำนวนธนาคารจะเห็นความชัดเจนหลังจากที่มีการจัดตั้งทีมเศรษฐกิจของรัฐบาลชุดใหม่เรียบร้อยแล้วครับธนาคารแห่งประเทศไทยจะเข้าไปหารือกับทีมเศรษฐกิจของรัฐบาลชุดใหม่ในเรื่องนี้และก็ต้องนำข้อมูลทั้งหมดที่มีอยู่มาพิจารณาร่วมกันครับ ในส่วนของธนาคารแห่งประเทศไทยเองก็มีแนวนโยบายในการที่จะเพิ่มจำนวนธนาคารพาณิชย์ด้วยการเปิดให้ขออนุญาตทำทำธนาคารไร้สาขาหรือที่เรียกว่า Virtual Bank ซึ่งมีการเปิดรับฟังความคิดเห็นรอบที่สองจากผู้มีส่วนได้ส่วนเสียไปแล้วครับน่าจะได้เห็นความชัดเจนได้ภายในระยะเวลาไม่นานต่อจากนี้ไปเป้าหมายของธนาคารแห่งประเทศไทยก็คือจะให้มีใบอนุญาต Virtual Bank เบื้องต้น สาม ใบครับแต่ถ้ามีความจำเป็นที่จะต้องให้เพิ่มใบอนุญาตมากไปกว่านี้อีกก็สามารถเข้ามาหารือถึงเหตุและผลในทุกๆด้านได้ธนาคารแห่งประเทศไทยพร้อมที่จะเจรจาเพื่อหาทางออกและเป็นประโยชน์สูงสุดสำหรับประชาชนครับ คุณสุวรรณีย้ำนะครับว่าโจทย์ของแบงก์ชาติก็คือให้ Virtual Bank ใช้ข้อมูลทางเลือกตอบโจทย์ผู้บริโภคที่เข้าไม่ถึงบริการทางการเงินในปัจจุบันโดยเฉพาะรายย่อยและก็ เอส เอ็ม อี ครับนอกจากนั้นยังเป็นการลดต้นทุนทั้งพนักงานอาคารสถานที่ซึ่งถือว่าเป็นต้นทุนใหญ่ของธนาคารพาณิชย์ในยุคปัจจุบันทำให้ต้นทุนการให้บริการประชาชนได้ต่ำกว่าธนาคารพาณิชย์ครับแต่แบงก์ชาติไม่ต้องการให้ Virtual Bank ไปกระตุ้นให้เกิดการแข่งขันการปล่อยสินเชื่อจนประชาชนมีหนี้สินเกินตัวและไม่เอื้อประโยชน์ให้ใช้อำนาจเหนือตลาดหรือผูกขาดให้แก่ธุรกิจในเครือจนกระทบต่อระบบการเงินครับเพราะฉะนั้นช่วงแรกก็เลยตั้งเป้าหมายว่าจะแจกใบอนุญาตเพียงแค่สามใบก่อน ในขณะที่สถานการณ์อีกเรื่องหนึ่งที่สำคัญก็คือหนี้ครัวเรือนล่าสุดนะครับคุณสุวรรณีบอกว่าปัจจุบันแบงก์ชาติยังคงติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิดและก็ผลักดันการดำเนินการตามมาตรการแก้หนี้ระยะยาวกับเจ้าหนี้อย่างต่อเนื่องเพื่อให้เจ้าหนี้ยังคงให้ความช่วยเหลือลูกหนี้ให้กลับมาฟื้นตัวได้ย้ำนะครับว่าหนี้ครัวเรือนทั้งหมดไม่ได้น่ากังวลครับถ้าหากว่าเป็นการนำไปใช้เพื่อสิ่งจำเป็นหรือเพื่อการประกอบอาชีพแต่หนี้ครัวเรือนที่น่ากังวลคือหนี้ในกลุ่มสินเชื่อบุคคลซึ่งไม่ได้นำไปใช้ในสิ่งที่จำเป็นหรือไม่ได้นำไปใช้ในการประกอบอาชีพรวมทั้งหนี้ของกลุ่มเปราะบางที่ไม่สามารถชำระหนี้ได้ครับแบงก์ชาติยอมรับด้วยนะครับว่าในระยะต่อไปแนวโน้มหนี้เสียอาจจะทยอยปรับเพิ่มขึ้นบ้างจากกลุ่มเปราะบางที่มีรายได้น้อยหรือว่ารายได้ที่ยังไม่ฟื้นตัวแต่เราจะไม่เห็นสิ่งที่เรียกว่า เอ็น พี แอล Cliff หรือว่าหนี้เสียที่เพิ่มสูงแบบก้าวกระโดดครับยังเป็นระดับที่สามารถที่จะบริหารจัดการได้ สอดคล้องกับมุมมองของสถาบันจัดอันดับความน่าเชื่อถือหรือว่า Rating Agency ที่มีต่อภาคธนาคารของไทยว่ายังมั่นคงและการฟื้นตัวต่อเนื่องของเศรษฐกิจไทยก็จะมีส่วนทำให้ความสามารถในการชำระหนี้โดยรวมปรับตัวดีขึ้นได้ด้วยนะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมรายการ TNN ชั่วโมงทำเงินนะครับ คุณผู้ชมอย่าลืมกด Subscribe กดติดตาม กดกระดิ่งเตือน กดไลค์ กดแชร์ในทุกๆช่องทางออนไลน์ของ TNN สิบหก ด้วยนะครับ เพื่อจะได้ไม่พลาดทุกรายการสดและคลิปวิดีโอที่มีความน่าสนใจอีกมากมายครับ